สวัสดีครับจากร้านเอ็มอาร์อุปกรณ์เชียงรายนะครับวันนี้ก็ จะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะพามาทดสอบกันพอดีที่เพื่อนๆถามกันมาว่าสำหรับตัวแหวนสเตอร์ <coughs> สำหรับรุ่นกลางนะครับก็ 3/8-7 ปกติที่ใช้งานกันทั่วไปเนาะที่เราใช้งานกันอยู่ก็ 3/8-7 นะครับกับตัวในส่วนของแหวนสเตอร์ 3/8-8 ตัวนี้เป็นของโอเลกอนนะครับ 3/8-8 แต่ว่าชุดนี้ก็อาจจะระบุมาล็อตเดิมจะเป็น Power Mate เนาะอันนี้ของแท้โอเลกอนเช่นกันนะครับตัวนี้ ครับผมก็วันนี้จะพามาทดสอบนะครับสำหรับเจ้าตัว STIHL MS 382 เครื่องรุ่นกลางนะครับที่ว่าใช้เป็นในส่วนของแหวน 3/8 รุ่นกลาง 3/8-7 กับ 3/8-8 แหวนรุ่นกลางเช่นกันนะครับก็จะมาจับความรู้สึกมาลองลงกับไม้กันเนาะว่าตัวที่ว่าถ้ากรณีที่ว่า 3/8-7 กับ-8 เนี่ยมันต่างกันยังไงอย่างที่ผมเคยรีวิวไว้สำหรับทางต่างประเทศที่เขาใช้กันสำหรับตัว 3/8-8 เนี่ยรอบของตัวเวลาวิ่งโซ่เนี่ยรอบเขาจะจัดขึ้นนะครับก็จริงๆแล้วมันจะเหมาะกับงานตัดเนาะทำให้รอบเขาจัดขึ้นนะครับสำหรับตัวแหวน 3/8-7 เนี่ยปกติเราก็ใช้งานกันอยู่แล้วก็วันนี้มาลอง test ก็สำหรับแหวนทั้งสองตัวนี้นะครับจะเป็นสำหรับเครื่องรุ่นกลางนะครับเครื่องรุ่นกลางที่กำลัง5แรงกว่าเนาะตัวนี้ 5.3 แรงม้านะครับก็เป็นเครื่องรุ่นกลางจริงๆนะครับไม่ใช่ว่า 5.3 แรงโม้5แรงโม้อันนั้นไม่ใช่เนาะอันนี้ก็คือเป็นของแท้เลยก็สำหรับรุ่นกลางสำหรับพี่ๆมืออาชีพที่ใช้กันเดี๋ยวผมมาจับความรู้สึกกันว่าที่ว่ารอบจะจัดขึ้นลักษณะไหนก็จริงๆจะเหมาะกับงานตัดอย่างที่ผมว่านะครับวันนี้ก็เลือกใช้เป็นบาร์ขนาด 20 นิ้วเนาะตัวนี้ก็เน้นงานตัดน้ำหนักเบาก็ให้รอบจัดๆกันไปเลยแล้วก็เดี๋ยวมาลองลงกับไม้กันโอเคขอเวลาสักครู่เดี๋ยวเซตอุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยวลองลงกับไม้จับความรู้สึกกันขอเวลาสักครู่นะครับครับผมเดี๋ยวผมมาลองลงกับไม้อันนี้สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นไม้ตัวไม้ สะเดาเนาะก็ทิ้งไว้นานพอสมควรแล้วนะครับตัวนี้แห้งเลยนะครับก็อย่างที่ผมว่านะครับตัวนี้ test ครั้งนี้ผมจะใช้กับตัวแหวนสเตอร์ 3/8-7 แล้วก็โซ่กลางแล้วก็บาร์20 นิ้วเท่ากันเดี๋ยว test ครั้งต่อไปก็จะลองลงกับไม้โดยที่ใช้เปลี่ยนเป็นแหวนสเตอร์ 3/8-8 เดี๋ยวมาเริ่มการ 3/8-7 ก่อนนะครับตัวนี้ โอเค ลืมกดวาล์ว นะครับไม้มันจะออกเอียงๆนิดนึงเนาะ ครั้งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่นะครับ เปลี่ยนเป็นแหวนสเตอร์ 3/8-8 แล้วมาลองลงกับไม้กัน ขอเวลาสักครู่นะครับผมสำหรับรอบนี้ผมก็พามาทดสอบนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ 382 เหมือนเดิมเนาะบาร์ขนาดเดิมนะครับ ก็เล่นเป็น แหวนสเตอร์ 3/8-8 นะครับของโอเลกอนเปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาลองตอนลงกับไม้เนี่ยรอบมันจะจัดขึ้นหรืออะไรยังไงหรือเปล่าเนาะตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเลย กดวาล์วก่อนลืม โอเค ครั้งหนึ่ง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงการทดสอบนะครับให้เพื่อนๆที่ สงสัยกันว่ามันจะรอบจัดขึ้นอะไรยังไงหรือเปล่าแต่ว่าในส่วนของตัวนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเอาเนาะก็อันนี้ผมมาทดสอบให้ดูเป็นตัวอย่างก็สำหรับตัวนี้ก็ชุดที่2ที่ผมเปลี่ยนเข้าไปก็เป็นแหวนสเตอร์ 3/8-8 คือด้านพละกำลังแรงม้าเครื่องรุ่นกลางพวกนี้5แรงกว่าตัวนี้มันถือว่า กำลังแรงม้าเยอะอยู่แล้วเวลาเรากดลงไปเนี่ย คือเข้าไม้แบบเนียนๆเลยทีเดียวแต่ว่าสำหรับแหวน 3/8-8 นะครับก็อย่างที่ผมว่าวงเขาจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้รอบของตัวโซ่เนี่ยจัดขึ้นเนาะแต่ว่ามันจะเหมาะกับเวลาเราใช้งานก็อย่างรุ่นกลางก็ตัวเนี้ย20 นิ้วไม่เกิน 25 นิ้วผมคิดว่ากำลังดีนะครับเน้นงานตัดโดยเฉพาะเนาะตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็ เอามา ทดสอบให้เพื่อนๆที่ถามกันเข้ามานะครับ ให้เห็นกันจะๆเลยว่าเวลาเปลี่ยนแหวนตัวเนี้ยให้เราเลือกให้เหมาะสมกับลักษณะงานของเรามันก็จะช่วยงานของเราได้เยอะเนาะโอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ร้านเอ็มอาร์อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ